การเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะในรอบหลายปีของคุณทักษิณชินวัตรหลังจากที่ไปลี้ภัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยตอนนี้นะคะคุณเสถียรวิริยะพันธ์พงษาก็ไปพูดคุยกับคุณสุรนันทน์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณทักษิณมานะคะเขาก็มีการวินิจฉัยวิเคราะห์แบบนี้นะคะบอกว่าท้ายที่สุดแล้วคุณทักษิณก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสร้างความขัดแย้งอยู่ดีหรือเปล่าติดตามได้จากสัมภาษณ์พิเศษได้เลยค่ะ
ผมมาคุยกับคนหนึ่งซึ่ง แต่ก่อนก็เคยใกล้ชิดทำงานใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตรคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เคยอยู่พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยและคงจะมองอะไรเห็นในรัฐบาลเพื่อไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึง คุณทักษิณชินวัตรซึ่งมันผูกโยงกับสถานการณ์การเมืองอย่างแยกไม่ออกนะครับ อยู่กับคุณสุรนันทน์เวชชาชีวะครับสวัสดีครับคุณนะครับ
สวัสดีครับคุณเสถียรครับ
คุณอยู่กับเพื่อไทยไทยรักไทยคุณทักษิณ
อยู่กับไทยรักไทยตั้งแต่ปี 42 จริงๆอยู่กับคุณทักษิณตั้งแต่ปี
ก็
2538 ตั้งแต่
ก่อนจะมีไทยรักไทย
เป็นพรรคพลังธรรม
ส่วนตัวกันมาก่อนแล้ว
ไม่ลงพรรคพลังธรรม ผมสอบตก
ครับ
คุณทักษิณเล่นการเมืองครั้งแรกกับพรรคพลังธรรม
ครับ
ใช่ไหมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศให้พลตรีจำลองและปี 2538 ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม ตอนนั้นแต่พรรคพลังธรรมก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่เหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนไปคุณทักษิณก็ตัดสินใจมาตั้งพรรคไทยรักไทยในปี
ครับ
42 นะแล้วเราก็เข้าไปช่วยกันทำเต็มที่เป็นสสปี
ทีนี้ก็เต็มที่เลยวันนี้
44 เป็นรัฐมนตรีปี 48 ครับ
ครับ เห็นคุณทักษิณมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดนะคือได้ตั้งมา377 จนถึงวันนี้ข้ามมาเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
กลับมาเข้าไปอยู่ในเรือนจำอยู่ในการดูแลความรู้สึกของคุณสุรนันท์
โดยส่วนตัวผมเห็นใจท่านมากนะ
วันนี้
ตั้งเห็นใจในวิบากกรรมของท่านด้วยไม่ใช่แค่เพราะวันนี้หรอกวันนี้มันก็เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งแหละนะฮะ ในการที่สูญเสียอิสรภาพอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับ การอยู่ไปอยู่ต่างประเทศท่านก็ไม่ได้มีความสุข นะฮะท่านเป็นคนที่รักประเทศอยากอยู่บ้าน อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแน่นอนในยุคสมัยนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ส่งไปให้ท่านได้ที่ดูไบแต่ว่าท่านก็อยากไปที่ร้านไปอะไรของท่าน
ไม่เหมือนไปกินที่ตลาดที่คุ้นเคย
มันไม่เหมือนอย่าลืมนะครับว่าคุณทักษิณก็ มีชีวิตที่หลากหลายนะ เคยเป็นตำรวจเคยเป็นคนติดตามท่านปรีดาพัฒนาถาบุตรนักการเมืองเป็นลูกนักการเมืองลูกสส
ครับ
เป็นนักธุรกิจที่ไต่เต้าขึ้นมาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลเป็นอัศวินคลื่นลูกที่3อยู่ในเมืองไทยมาตลอด ท่านเองก็คงอยากใช้ชีวิตในเมืองไทยเพราะฉะนั้นวิบากกรรมของท่านเนี่ยจากสูงสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมสูงสุดจนวันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นใจท่านมากแต่ทางการเมือง มันก็ต้องมาดูกันละว่าทำไมมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เมื่อกี้ที่อย่างที่เราคุยกันนอกรอบอ่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนทุกคนบอกเราต้องก้าวข้ามคุณทักษิณให้ได้ก้าวข้ามคุณ
ครับ
ทุกวันนี้ 20 ปีผ่านมาก็ยังไม่มีใครก้าวข้ามคุณทักษิณได้การเมืองก็ยังหมุนรอบตัวคุณทักษิณ
ข้ามไม่ได้เลย ใช่ครับเพราะไม่มีใครคิดว่าคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือการ
มันเป็นไปไม่ได้
ขับเคลื่อนของเพื่อไทย
มันเป็นไปไม่ได้
มันต้อง
นะครับคุณทักษิณก็เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Master of the Game คนหนึ่งนะฮะเป็นนักเล่นเกมการเมืองที่เก่งคนหนึ่ง
ครับ
นะครับในการเมืองไทยหรือในการเมืองต่างประเทศเนี่ย ทักษะในการชนะการเลือกตั้ง กับทักษะในการบริหารประเทศเนี่ยคนละทักษะกันนะ แล้วจะมีน้อยคนที่สามารถอยู่ในตัวคนคนเดียวกันได้ คือบริหารการเลือกตั้งแล้วชนะแล้วยังบริหารประเทศได้คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
ครับ
ยังไงก็ต้องยอมรับคนชอบคนไม่ชอบคุณทักษิณก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณสามารถบริหารในพรรคการเมืองตัวเองชนะการเลือกตั้งมาตลอด
และการกลับมาอย่างคุณสุรนันท์คิดว่า
ต่อนะ
จังหวะได้ไหม
สำหรับผมเนี่ยต้องแยกส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้ท่านกลับ ในจังหวะการเมืองเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆมันเป็นจังหวะที่ละเอียดอ่อนมากอาจจะเพราะผมไม่รู้ข้อมูลเท่าท่าน
ครับ ครับ
ท่านอาจจะมีข้อมูลบางอย่างอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนคุยกับท่านแล้วท่านมีการตัดสินใจมีความวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับท่านรู้มากกว่าเราแน่ นั้นแต่ในบ้านๆอย่างเราเนี่ย
ครับ
มองไปละ ก็เป็นห่วงว่าไม่น่ากลับ
ไม่ใช่
เป็นห่วงทั้งถ้าพูดตรงๆเป็นห่วงทั้งเรื่องความปลอดภัยของท่าน
ครับ
ขณะท่านเป็นนายกรัฐมนตรียังถูกลอบสังหารตั้งหลายครั้งสองไม่สบายใจที่ท่านจะต้องมาถูก จำกัดอิสรภาพแน่นอนกระบวนการยุติธรรมท่านเคลมว่ากระบวนการยุติธรรมที่ท่านได้รับเนี่ยมันไม่ยุติธรรม
ครับ
แต่มันก็ยังไม่มีอะไรที่รับประกันเลยว่ากลับมาแล้วมันจะยุติธรรมเพราะฉะนั้นคุณทักษิณมาในสถานการณ์การเมืองที่มันมีความอ่อนไหวสูง แล้วที่ผมเป็นห่วงนอกจากความปลอดภัยของท่านก็จะเป็นความเรื่องของการที่คุณทักษิณเอง อาจจะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ทำให้เกิดการขัดแย้งรอบใหม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนยังมีคนรักคุณทักษิณเยอะแต่ก็มีคนไม่ชอบคุณทักษิณเยอะ
ครับ
ใช่ไหม
วันนี้มีคนถือป้ายต้องติดคุกทำไมติดคุกวันเดียว
ใช่
เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาละแล้วก็มีคนที่อยากให้คุณทักษิณกลับมาทำการให้บ้านเมืองด้วย
ก็มี
แต่ก็มีศัตรูทางการเมืองเยอะแยะที่อาจจะเจอหน้าบอกโอ้ยคุณกลับมาเถอะแต่หวังดีประสงค์ร้าย
ครับ
คือถ้ากลับมาก็ไม่ชอบ นักธุรกิจถามเหอะในทุนเนี่ย ชอบคุณทักษิณไหม ผมว่าเอาวิเคราะห์กันตรงๆนะไหนๆเราก็พูดกันตรงๆแล้ว
ครับ
คนเป็นนายทุนก็ต้องบอกว่าเอาคุณทักษิณไม่อยู่10 กว่าปีเนี่ยเขาแบ่งเค้กกันหมดแล้ว ใช่ไหม
เพราะนั่นก็เจ้าใหญ่เหมือนกันเจ้าใหญ่ไปอยู่ข้างนอก
ใช่เจ้าอยู่ข้างนอกไอ้เค้กก็เล็กลงใช่ไหมเกิดเจ้าใหญ่กลับมาบอก
ข้างในก็
ผมไม่ทำการเมืองก็ได้แต่ผมทำธุรกิจต่อ
ทีนี้มาเริ่มเลย
<laughs> ผมจะแบ่งเค้กใหม่จะชอบไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราวิเคราะห์กันในเชิงนักวิเคราะห์ที่มองจากข้างนอกเนี่ยเมื่อมองดูจากตรรกะแล้วเนี่ย มันอาจ จะมีจังหวะที่ดีกว่านี้ที่คุณทักษิณกลับมาแล้วมีความ มั่นคงในรัฐบาลพูดกันตรงๆการเป็นเครื่องมือก็คือสมมติคนอยากจะมีเรื่อง
เมื่อกี้บอกว่าเป็นกลายเป็นเครื่องมือเลยคนนี้ อ่า
สมมติ คนบอกว่าไม่ชอบระบบเนี้ย
ครับ
ไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้
อ่า
ต้องมีวิธีล้มรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังไปกลับไปในเรื่องของ
อ่า
ข้อถกเถียงทางการเมืองเก่าๆซึ่งอาจจะมีความทอดเท็จจริงอยู่บ้าง
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะคุณทักษิณก็ยังเป็นผู้กำหนดเกม ไม่ไว้ใจอ่ะพูดง่ายๆไม่ไว้ใจ
ก็ใช้เรื่องคุณทักษิณนี่แหละ
ก็ใช้ตรงนี้เลย
จุดชนวนขึ้นมา
จุดชนวนขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วการเมืองในลักษณะนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะอนุรักษ์นิยม
อ่า
แม้กระทั่งสุดขั้วฝ่ายซ้าย ไม่ได้อำนาจ
ครับ
มีวิธีเดียวที่จะเข้าสู่อำนาจได้ก็คือให้มันมีเรื่อง
ก็ใช้คุณทักษิณนี่แหละ
ก็ใช้คุณทักษิณนี่แหละ ใช่ไหมฮะทีนี้มันดีอย่างมันไม่ใช่ดีอย่างหรอกมันอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะแตกต่างอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันสิ่งที่ดีก็คือเอาเข้าจริงทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งกลาง ก็เบื่อเต็มทีแล้วที่จะมีเรื่องบนถนนถูกไหมฮะคนมันตายไปเยอะเสียหายเยอะ
กับความขัดแย้ง
เลือดเนื้อก็เสียเยอะ
ครับ
และขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็ไม่ดี คนก็อยากที่จะบอกว่าคุณมีความสงบเถอะฉันจะได้ค้าขาย แต่ในหลายๆเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์โลกและเมืองไทยเองก็เถอะ นะครับ กระบวนการที่มีการต่อต้านทางการเมืองมีการประท้วงทางการเมืองเนี่ย บางทีมันมาจากเศรษฐกิจนะ
อืมอืม
พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
แล้วมันลาม
มันลามก็คนไม่มีงานทำอ่ะ
อ่า
คนไม่มีงานทำประท้วงอยู่ใช่ไหมฉันเอาด้วยฉันไม่เอารัฐบาลด้วย
แล้วเหลือไปเห็นอ้าวคุณทักษิณโอ้โหอยู่โรงพยาบาลติดคุกวันเดียวอ่ะก็ใส่เข้าไปอีก
ก็ใส่เข้าไปหรือคนอาจจะบอกว่าเอาคุณทักษิณออกมาสิ ถ้าพวกคุณรักคุณทักษิณเอาคุณทักษิณออกมาแก้ปัญหา
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ออกไม่ได้อ่ะมันมีขั้นตอน
คุณทักษิณอาจจะไม่อยากออกมาก็ได้อาจจะอยากกลับมาอยู่บ้านเฉยๆก็ได้
วันนี้คุณสุนันท์คิดว่าคุณทักษิณคงจะ ความคิดทางการเมืองหรือความทะเยอทะยานคงจบแล้วจริงๆแล้ว
มันอยู่ที่แรงกระตุ้นด้วยนะใช่ชงจบแล้ว
อ่า
การที่ท่านตัดสินใจกลับมา
แต่ก็ยังมีลูกที่กำลังจะ
ไม่การผมเชื่อว่าท่านมั่นใจในตัวลูกท่านแล้วคุณแพทองธาร
อ่า
ก็ถือว่าเป็น เพชรที่เมื่อได้รับการเจรไนใน30 ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าจะเป็นหนึ่ง ในแคนดิเดตนายกที่น่ากลัวทีเดียวเลยนะ
ตรงนี้เราอยากถามว่า ตระกูลชินวัตรเนี่ยคุณทักษิณกับบรรดาลูกๆทายาทก็ยังสืบต่อไปหรือคุณปุ้มกำลังคิดว่าตระกูลชินวัตรจะต้อง จบไหมหรือว่าจะต้องเลิกไหม
ผมว่าถ้าเกิดคุณแพทองธารหรือใครก็ตามในตระกูลชินวัตรคิดว่ายังทำอะไรให้บ้านเมืองได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาทำนะ ควรหรือไม่ควรเขาต้องประเมินเองละ
คือแต่ถ้าทำมันก็ยังกลายเป็นอ้าวภัยคุกคามหรือยังเป็นความหวาดระแวง
แต่ถ้าจุดหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ก็ได้จุดหนึ่งถ้าเกิดคุณทักษิณสงบ
อ่า
ใช่ไหมฮะเกษียณอายุด้วยความสงบในแง่ที่ว่า
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานไม่ยุ่งการเมืองไม่คอมเมนต์การเมืองฉันไปเดินช้อปปิ้งอ่านหนังสือ
อ่า
อาจจะทำพอดแคสต์เล็กๆน้อยๆคุยเรื่องการไม่ใช่การเมือง <laughs> คุยเรื่องหนังสือคุยเรื่องอะไรที่ท่านชอบ
เออ อ่า
ให้ความรู้ประชาชน ผมว่าโอกาสที่คุณแพทองธารจะเติบโตขึ้นมา ในฐานในมรดกของพ่อที่ดีแล้วก็สร้างฐานใหม่ของตัวเองเนี่ย
อืม
จะเป็นคนหนึ่งซึ่งน่าสนใจ
ส่วนคุณสุรนันท์ก็ เจอถ้าเจอร้านกาแฟที่นี่
ก็
ไปเจอในสภาไหมมีโอกาสจะไปเจอในทำเนียบอะไรยังไงไหม
เขาบอก never say never แต่ว่าอย่าเลยนะครับเจอร้านกาแฟดีที่สุดครับ
แต่ทหารแก่ไม่มีวันตายนะ
ฐานแก่ไม่มีวันตายแต่ก็อย่ามาที่นี่บ่อย <laughs> ไม่หรอกฐานก็มาครับจริงๆมาที่เปิดร้านเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็มา ผมถ้าเกิดเจอคุณทักษิณแล้วคุณทักษิณออกมาเดินเป็นมีอิสรภาพผมก็จะเรียนเชิญท่านมานะครับผมคิดว่ายังไง ใครจะคิดยังไงกับคุณทักษิณ แล้วผมเองก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ผมไม่เห็นด้วยในเชิงนโยบายนะ
ครับ
กับคุณทักษิณหรือวิธีการแต่ผมยังให้ความเคารพท่านอยู่
เดี๋ยวนั้นมากินกาแฟด้วยกันที่นี่
มากินกาแฟที่นี่
<laughs> แล้วก็คุยกัน
โฆษณาแฝงหน่อย
<laughs> ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณเสถียรครับ
ขอบคุณคุณเสถียรคุณสุรนันท์นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีเรื่องราวมาให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกนะคะวันนี้หมดเวลาของเข้มข่าวใหญ่แล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4:50 น.วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ